แรงส่งท้าย ห้าสิบเอ็ด จังหวัด ก่อนเริ่มมาอีกรอบ เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงข้างหน้า ประเดิมอีสานก่อน ร่องขยับลง เหนือรับมือ หย่อมเข้าใกล้ มรสุมแรง พยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัย อุทกภัย พยากรณ์อากาศ ทางเพจและ YouTube ฝนฟ้าพยากรณ์วุฒิพรลุ่งพิลาชัยทาง Facebook ประจำวันพุธที่ เจ็ด สิงหาคมในช่วงเย็น คืนนี้มันจะมาแจ้งเตือนพื้นที่เสี่ยง ฝนตกหนัก ฝนตกหนักมาก แผนที่แสดงพื้นที่เสี่ยงฝน จากแอดมินเตือนภัยสภาพอากาศกลุ่มเตือนภัยพิบัติ รวมถึงกรมอุตุนิยมวิทยา พื้นที่เสี่ยงฝนเปอร์เซ็นต์ของฝนในแต่ละภาค แนวโน้มของฝนจะเป็นเช่นไรกันบ้าง และหลังจากนี้เป็นต้นไป เดี๋ยวเราจะมารับชม รับฟังในด้านของข้อมูลข่าวของช่องกันนะครับ เป็นไงกันบ้างในช่วงนี้ ภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง กรุงเทพมหานครปริมณฑล ภาคตะวันออกและภาคใต้ ซึ่ง หนึ่งถึงสาม วันที่ผ่านมา ก็ยังคงมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามา แต่ปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝนลดลงบ้าง เนื่องจากในด้านของมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ อ่อนกำลังลงบ้างเล็กน้อย รวมถึงหย่อมความกดอากาศต่ำที่ปกคลุมบริเวณพื้นที่เวียดนามทางตอนบน และมีในด้านของร่องมรสุมพัดผ่านทางตอนบนของภาคเหนือและอีสาน ดังนั้นจึงดึงมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ ให้ยังคงพัดเข้ามาปกคลุมทะเลอันดามัน ทะเลอ่าวไทยและประเทศไทย สาเหตุที่มีฝนตกบางพื้นที่ ก็เพราะสืบเนื่องจากในด้านของความชื้นที่มีมาในบางพื้นที่ไม่ทุกพื้นที่ บวกกับมรสุมที่ไม่แรงมากนัก จึงทำให้ความชื้นพัดเข้ามาได้น้อย กลุ่มฝนกลุ่มลมกลุ่มเมฆพัดเข้าสู่ร่อง จึงมีความน้อยนิดที่จะก่อให้เกิดฝน ดังนั้นจะมีฝนตกฟ้าคะนองแค่ในบางพื้นที่ และฝนตกหนักบางแห่งบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออก รวมถึงบริเวณพื้นที่ภาคใต้ ต้องระวังอันตรายจากฝนตกหนัก ปริมาณฝนสะสม อาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะพื้นที่ภาคเหนือนะคะ ที่ลาดเชิงเขา ใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่ม เพิ่มความระวังในการสัญจรผ่าน บริเวณที่มีฝน โดยคลื่นลมจะสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ยกเว้นบริเวณที่มีฝนนะคะ จะสูงได้มากกว่า สอง เมตร ดังนั้นต้องระวัง ในด้านของการแจ้งเตือนฝนโดยส่วนใหญ่ ก็จะตกฝั่งตะวันตกของประเทศไทยและแนวใกล้กับร่องมรสุม โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ รวมถึงภาคตะวันออก และบริเวณพื้นที่ภาคใต้ ส่วนพื้นที่ฝนไม่ตกก็ไม่ตกลงมาเลย โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่นครราชสีมา ภาพข่าวต่อไปนี้เป็นภาพข่าวที่ส่งเข้ามาจากทางบ้าน จากกลุ่มเตือนภัยสภาพอากาศ เผยแพร่ให้เห็นว่าบริเวณพื้นที่ตำบลลาดบัวขาว อำเภอสีคิ้วนครราชสีมา ซึ่งฝนที่ตกลงมาก็ไม่พอได้รับน้ำในการทำเกษตรกรรม โดยส่วนใหญ่แล้วฝนก็จะไม่ค่อยตก บริเวณพื้นที่ตกก็จะตกแต่บริเวณพื้นที่เดิมๆ ฟ้ามืดอ้อมไปอ้อมมาแต่ก็ไม่ยอมตกสักที จึงทำให้แผ่นดินกลายเป็นผุยผงอย่างที่เห็นกันในขณะนี้นะครับ โอกาสที่จะเกิดฝนก็มีน้อย มืดมาก็ไม่ยอมตก ข้ามหัว แหวกซ้ายแหวกขวาแหวกหน้าแหวกหลัง ทำให้พืชผลทางการเกษตรได้รับความเสียหาย แห้งตายไปแล้วในบางส่วน ดังนั้นแอดมินก็ขอเป็นกำลังใจให้นะครับ ซึ่งถ้าฝนมาในช่วงนี้ก็น่าจะไม่ทันแล้วนะครับในปีนี้ ก็ถือว่าเป็นบริเวณพื้นที่ที่เกิดสภาวะแห้งแล้ง จากสภาวะการเกิดฝนทิ้งช่วง ตั้งแต่เดือนมิถุนายน กรกฎาคม และในเดือนนี้สิงหาคมในช่วงต้นเดือน เป็นกำลังใจให้นะครับ และหลังจากนี้เป็นต้นไป ในช่วงวันที่ เจ็ด สิงหาคมยังคงมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามาบ้าง ฝนโดยส่วนใหญ่จะเน้นบริเวณฝั่งล่างของประเทศไทย โดยเฉพาะภาคใต้ ฝั่งบนก็จะเป็นภาคเหนืออีสานทางตอนบน ภาคตะวันออกฝั่งล่าง รวมถึงอีสานทางตอนล่างก็จะมีโอกาสเกิดฝนได้ในบางพื้นที่เช่นกันนะครับในวันนี้ และหลังจากนั้น แปดถึงสิบ สิงหาคมปริมาณและการกระจายตัวของฝนจะลดลง และฝนจะเริ่มขึ้นอีกครั้งในช่วงวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม จนถึง สิบหก สิงหาคม เดี๋ยวแอดมินจะพาไปไล่เรียงในด้านของพื้นที่ที่เสี่ยงจะเกิดฝนในวันนี้กันนะครับ และในอีก สิบ วัน ในวันนี้โดยส่วนใหญ่ฝนที่ตกก็จะเน้นฝั่งตะวันตกของประเทศไทย ภาคใต้ ภาคเหนือฝั่งตะวันตก ภาคกลางฝั่งตะวันตก ภาคตะวันออก โดยเฉพาะทางตอนล่าง อีสานทางตอนล่าง ภาคเหนืออีสานทางตอนบนแนวใกล้กับร่องมรสุม หลังจากนั้น แปด สิงหาคม ยังคงมีฝนตกฟ้าคะนองบริเวณพื้นที่ภาคเหนือฝั่งตะวันตก ส่วนภาคอื่นๆปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝนจะลดลงอย่างชัดเจน จากนั้น เก้า สิงหาคม ในด้านของฝนก็จะลดลงเช่นกันนะครับ บริเวณประเทศไทยทางตอนบน จะมีตกเข้ามาบ้างบางพื้นที่เล็กน้อย บริเวณพื้นที่ภาคตะวันออก ส่วนฝนตกหนักบางพื้นที่จะเน้นไปที่ภาคใต้ทางตอนกลางถึงตอนล่าง สิบ สิงหาคม ฝนตกหนักยังคงมีเข้ามาบางพื้นที่ บริเวณภาคตะวันออก อีสานทางตอนบน และภาคใต้ตอนกลางถึงตอนล่าง นอกนั้นบริเวณพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบนฝนจะลดลงในทุกภาค สิบเอ็ด สิงหาคม ปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝนจะเริ่มเข้ามาแล้วนะครับ จะเริ่มจากภาคอีสาน โดยเฉพาะอีสานฝั่งตะวันออก อีสานทางตอนบน ภาคเหนือ รวมถึงภาคตะวันออก และในบางส่วนก็จะกระจายตัวมาที่บริเวณพื้นที่ภาคกลางฝั่งตะวันออก สิบสอง สิงหาคม กลุ่มฝนโดยส่วนใหญ่จะเริ่มมีการกระจายตัวบริเวณพื้นที่ภาคอีสาน ภาคตะวันออก และบริเวณพื้นที่ภาคกลาง รวมถึงภาคใต้ฝั่งตะวันตก สิบสาม สิงหาคม ฝนยังคงมีตกบางพื้นที่ เน้นภาคเหนืออีสานทางตอนบน ภาคตะวันออก และภาคใต้ฝั่งตะวันตก สิบสี่ สิงหาคม ฝนโดยส่วนใหญ่ตกแนวใกล้กับร่องมรสุม เหนืออีสานทางตอนบน ภาคตะวันออกทางตอนล่างแนวบริเวณจังหวัดจันทบุรีตราด และบริเวณภาคใต้ทางตอนกลางถึงตอนล่าง รวมถึง สิบห้า สิงหาคมเช่นกันนะครับ ฝนโดยส่วนใหญ่จะตกแนวใกล้กับร่องมรสุมคือภาคเหนืออีสานทางตอนบน ภาคตะวันออกแนวมรสุมตะวันตกเฉียงใต้และภาคใต้ฝั่งตะวันตก สิบหก สิงหาคมเช่นกันนะครับ นอกนั้นปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝนยังน้อยอยู่ ติดตามการอัปเดตพยากรณ์อากาศกันอย่างใกล้ชิด ต่อไปจะพาไปดูในด้านของการพยากรณ์อากาศในคืนนี้ถึงพรุ่งนี้ เจ็ดถึงแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะเริ่มจากเวลาประมาณ สิบแปด นาฬิกา บ้านบึงนาราง เจ็ดจุดเก้า มิลลิเมตร ตะพานหิน เก้าจุดสี่ บางมูลนาค สิบเอ็ดจุดเจ็ด ชุมแสง สิบเอ็ด นครสวรรค์ เก้าจุดสอง ไผ่สาลี แปดจุดเจ็ด บ้านตะเคอ แปดจุดห้า วิเชียรบุรี สิบเอ็ดจุดหนึ่ง บ้านเนินมะขามป้อม เก้าจุดสอง หนองไผ่ สิบจุดสี่ บ้านทรัพย์เจริญ เก้าจุดแปด บ้านกุดชุมแสง เจ็ด เพชรบูรณ์ ห้าจุดสาม วิเชียรบุรี สิบเอ็ดจุดสาม ไผ่สาลี เก้า บ้านตะเคอ แปดจุดหก บ้านเนินมะขามป้อม เก้าจุดหนึ่ง บ้านลำนาราย เจ็ดจุดสี่ โคกสำโรง สิบเอ็ดจุดแปด ท่าช้าง สิบสามจุดเก้า วงเวียนสาแก้ว สิบสองจุดสี่ นครสวรรค์ เก้าจุดหนึ่ง ชุมแสง สิบเอ็ดจุดสาม บางมูลนาค สิบเอ็ดจุดเก้า ตะพานหิน เก้าจุดสาม บ้านบึงนาราง เจ็ดจุดเจ็ด บ้านคงวิไล เจ็ดจุดหนึ่ง ยี่สิบเอ็ด นาฬิกาโมเดลเปลี่ยน ยังคงมีฝนตกฟ้าคะนองบางพื้นที่ จะจะเน้นบริเวณอีสานทางตอนบนและเหนือทางตอนบน พรเจริญ เก้าจุดหก มิลลิเมตร บ้านโพนคอง สี่จุดห้า เชียงใหม่ เก้าจุดเจ็ด หางดง เก้า สันกำแพง เจ็ดจุดหก แม่โจ้ แปดจุดสอง ดอยสะเก็ด เจ็ดจุดแปด เที่ยงคืนโมเดลเปลี่ยน ยังคงมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามาบางพื้นที่ บริเวณพื้นที่เชียงรายนะครับ เชียงแสน แปดจุดสาม มิลลิเมตร แม่จันหก และหลังจากนั้นยังคงมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามา แต่ปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝนจะลดลง และนะครับ ในวันนี้ในด้านของกรมอุตุนิยมวิทยา ยังได้ออกมาประกาศ แผนที่แสดงพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนัก โดยแจ้งเตือนบริเวณพื้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงราย เชียงใหม่ ตาก กำแพงเพชร เพชรบูรณ์ กรุงเทพมหานคร นนทบุรี ปทุมธานี สมุทรปราการ จันทบุรี ตราด พังงา สุราษฎร์ธานี ภูเก็ต กระบี่ นครศรีธรรมราช ตรัง พัทลุง สตูล สงขลา ปัตตานี ยะลา รวมถึงนราธิวาส เฝ้าระวังฝนตกหนักในบางพื้นที่ ส่วนในด้านของแอดมินเตือนภัยสภาพอากาศ แอดมินสนัน แจ้งเตือนพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนัก พื้นที่เสี่ยงภัยสูง บริเวณพื้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง ตาก กำแพงเพชร พิจิตร นครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท สุพรรณบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี เพชรบุรี กรุงเทพมหานคร นนทบุรี ปทุมธานี นครปฐม สมุทรปราการ สมุทรสาคร สมุทรสงคราม พระนครศรีอยุธยา อ่างทอง สิงห์บุรี ลพบุรี สระบุรี นครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ อุบลราชธานี สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช ตรัง พัทลุง สตูล สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส เฝ้าระวังฝนตกหนักในวันนี้จนถึงในวันพรุ่งนี้นะครับ ส่วนแอดมินเตือนภัยสภาพอากาศ แอดมินธนวัฒน์แจ้งเตือนบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยสูงสีแดง บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ลำพูน สุโขทัย กำแพงเพชร นครสวรรค์ เพชรบูรณ์ ลพบุรี สุพรรณบุรี ปทุมธานี นนทบุรี สมุทรสาคร สมุทรสงคราม อ่างทอง สิงห์บุรี ราชบุรี เพชรบุรี ปราจีนบุรี สระแก้ว ระยอง จันทบุรี ตราด ร้อยเอ็ด สุรินทร์ กระบี่ ตรัง และนราธิวาส เฝ้าระวังพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักในบางพื้นที่นะครับ ส่วนการพยากรณ์อากาศในวันนี้ถึงพรุ่งนี้ เจ็ดถึงแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ภาคเหนือฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบ ตกหนักบางแห่งบริเวณแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ตาก กำแพงเพชร และเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบ ส่วนมากจังหวัดหนองคาย บึงกาฬ สกลนคร และนครพนม ภาคกลาง ฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบ ส่วนมากกาญจนบุรี ราชบุรี สุพรรณบุรี พระนครศรีอยุธยา อ่างทอง และสระบุรี กรุงเทพมหานครปริมณฑล ฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบ ฝนตกหนักบางพื้นที่ พยากรณ์อากาศภาคตะวันออกรวมทั้งชายฝั่ง ฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบ ตกหนักบางแห่งบริเวณจันทบุรี และตราด ภาคใต้ ฝั่งตะวันออก ฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบ ตกหนักบางแห่งบริเวณสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส ภาคใต้ฝั่งตะวันตก ฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบ ฝนตกหนักบางแห่งบริเวณพังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล ขอให้ติดตามพยากรณ์อากาศ ประกาศคำเตือนอย่างใกล้ชิด หากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร ให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ